สวัสดีครับ ผมศุภธร จันทร์หลวงหรือที่ทุกคนรู้จักกันในนามของเชฟอเล็กวิดีโอนี้นะครับเชฟอเล็กจะมาแนะนำเกี่ยววิธีการเปิดสมัครใช้งาน Getresponse เบื้องต้นนะครับ เพื่อเป็นฐานปฏิบัติการในการติดต่อสื่อสารกับผู้มุ่งหวังของเรานะครับ ซึ่งข้อดีของ Getresponse นะครับก็จะเป็นในส่วนของ Email Marketing นะครับที่ใช้สำหรับติดต่อสื่อสารกับผู้มุ่งหวังของเรานะครับ เพื่อให้เกิดการซื้อและการขายเกิดขึ้นนะครับ โอเคนะครับงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของวิธีการเปิดใช้งานกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับเข้ามาที่ Google ครับ จากนั้นนะครับก็ให้พิมพ์คำว่า Getresponse ครับ จากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับเข้าไปที่ getresponse.com นะครับ เดี๋ยวเชฟอเล็กจะแนบลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆง่ายต่อการใช้งานนะครับ จากนั้นกดคลิกเข้าไปเลยครับ หลังจากที่เราเข้ามาในส่วนของ Getresponse แล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับเลื่อน scroll ลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะเห็นในส่วนของ Try Getresponse Free 30 วันนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ เราสามารถทดลองใช้งานได้ฟรี 30 วันนะครับ ก็ให้คลิกเข้าไปเลยครับ จากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับใส่อีเมลที่เชฟอเล็กได้สอนวิธีการเปิดใช้งานเบื้องต้นไปแล้วนะครับ ในส่วนของ Gmail นะครับ จากนั้นนะครับก็ให้ใส่ชื่อนะครับ ในกรณีที่เราจะเข้าไปทำการล็อกอินนะครับ ก็จะใช้ชื่อตัวนี้นะครับสำหรับการล็อกอินแล้วก็ password นะครับ จากนั้นนะครับก็ให้ทำการใส่ password ครับ จากนั้นนะครับก็ให้ไปที่ start free trial นะครับ จากนั้นนะครับเขาก็จะพามาในหน้าของ Can find the email นะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ เข้าไปที่ในส่วนของ Gmail ของเพื่อนๆนะครับ เพื่อที่จะทำการ activate นะครับ Getresponse ของเราครับ หลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้ทำการกด activate your account ครับ จากนั้นนะครับเขาก็จะพาเรามาในส่วนของหน้า to activate your account นะครับ ก็ให้ทำการใส่ detail account อีกครั้งนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับใส่ชื่อนะครับ นามสกุลนะครับ เบอร์โทรนะครับ ส่วน company ไม่มีไม่เป็นไรนะครับ ก็มาในส่วนของ street นะครับ ในส่วนของที่เป็นรูปดาวสีแดงนะครับ พยายามใส่ให้หมดนะครับ City นะครับ เมืองนะครับ State นะครับ ก็คือจังหวัดนะครับ Zip นะครับ ก็ให้ใส่รหัสไปรษณีย์ครับ Country นะครับ ก็คือประเทศไทยครับสำหรับตัวอื่นๆนะครับ ที่ไม่มีดาวนะครับ เพื่อนๆก็ยังไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับก็ให้กดนะครับ I have a list to import นะครับ แล้วก็ทำการอัปเดตนะครับ detail ครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเขาจะส่งSMS นะครับ มาที่เบอร์โทรของเรานะครับ ที่เราให้เขาไว้นะครับ ก็ให้เขาทำการส่งโค้ดเข้ามานะครับ หลังจากที่เราได้รับโค้ดผ่านทางโทรศัพท์มือถือจาก Getresponse แล้วนะครับ ซึ่งก็อาจจะใช้ระยะเวลาซึ่งแตกต่างกันนะครับ ในส่วนของเชฟอเล็กเองนะครับ ที่เปิดอันใหม่นี้นะครับ ก็ใช้ระยะเวลา 1 วันนะครับ ก็คือ 24 ชั่วโมงกว่าเขาจะส่งโค้ดมาให้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลย drop วิดีโอนี้ไว้ก่อนแล้วเพื่อรอรับโค้ดนะครับ โอเคนะครับงั้นเชฟอเล็กใส่โค้ดเลยนะครับ จากนั้นนะครับกด verify เลยครับ หลังจากเรากด Verify เรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็จะพาเราเข้ามาในส่วนของ Dashboard นะครับ ก็คือในส่วนของเบื้องหลังนะครับ ซึ่งเป็นฐานปฏิบัติการของเรานะครับ ซึ่งในส่วนของการสมัคร Getresponse นะครับสำหรับ Email Marketing หรือจดหมายติดตามผลนะครับ ที่เราจะใช้ในส่วนของติดต่อสร้างความสัมพันธ์กับผู้มุ่งหวัง เพื่อให้เกิดการขายเกิดขึ้นนะครับ หลังจากนี้ก็น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนี้นะครับ เดี๋ยวเชฟเล็กเองนะครับ จะมาแนะนำเกี่ยวกับวิธีการ set up ต่างๆนะครับ ว่าเราจะ set up กันยังไงนะครับ ในส่วนของจดหมายติดตามผลนะครับ เพื่อเวลาที่ผู้มุ่งหวังกรอกข้อมูลเข้ามาแล้วเนี่ย จดหมายก็จะทำการส่งไปหาผู้มุ่งหวังทันที เพื่อสร้างความสัมพันธ์นะครับ แล้วหลังจากนั้นเมื่อสร้างความสัมพันธ์เสร็จก็จะเป็นในเรื่องของการซื้อขายเกิดขึ้นนะครับ หรือว่าผู้มุ่งหวังสนใจที่จะมาสมัครทำธุรกิจกับเรานะครับ หวังว่านะครับวิดีโอนี้คงไม่ยากเกินไปนะครับสำหรับ การ set up นะครับ ที่จะยากหน่อยก็เป็นในเรื่องของการรอโค้ดนะครับ ที่จะได้รับจากผ่านทางโทรศัพท์มือถือนะครับ ซึ่งบางท่านอาจจะใช้ระยะเวลาเร็ว บางท่านอาจจะใช้ระยะเวลาช้านะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับก็คือของเชฟเล็กเองนะครับ ต้องใช้ระยะเวลา 24 ชั่วโมงนะครับ ถึงจะได้รับโค้ดนะครับ โอเคนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆนะครับ มีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรนะครับ ก็ขอให้ส่งเมลกลับมาสอบถามเชฟเล็กนะครับ เพื่อที่จะให้ช่วยแก้ไขในส่วนของปัญหาต่างๆนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับเชฟเล็กขอบคุณครับ สวัสดีครับ